ส่วนนะของพี่ประพันธ์นะครับ ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะ
ครับ
ของพี่ประพันธ์นี่มาจาก
เอ่อ
กรมน
ผมเป็นเลขาธิการองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปพสฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่ประพันธ์จดชื่อตัวเองปื๊ดองค์เป็นตำแหน่งชื่อนะครับ จะได้ทำงานง่ายนะครับงั้นท่านพี่คนนี้ชื่ออะไรงงน้องคนนี้ชื่ออะไรงง คุยเรื่องอะไร
จำไม่ได้
เออจำไม่ได้งั้นเดี๋ยวผู้ชาศูนย์ให้ นะโอเคตึ๊กตึ๊กไงไม่เอา เดี๋ยวโอเค เราจะให้เวลาพูดคุยสักหนึ่งนาที แล้วสรุปอ่า
สรุปสรุปเลย
แล้วก็เดี๋ยวกลับมานั่ง rewrite เขียนกันนะครับเพื่อที่
อ่า
paper มันจะได้ยังคงอยู่ ผู้ชาข้างบนก็จะได้อ่าน paper อย่างครอบคลุมน้องก็ สบายนิดนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวงงเลยคนนี้เรื่องโควต้าอะไร เดี๋ยวโอ้โหไปบรรยายงงอีก
อืม
มาจากชื่อพี่เขาเป็นประธานไอ้นู่นนี่นี่
จำไม่ได้หรอก
งงอีกจำไม่ได้อีกเรื่องพรรคการเมืองชื่องงนะโอเค
อืม
ผมผมช่วยทำงานให้นะครับ เพื่อที่ได้แบ่งเป็นซอตี้ซอตี้สอดซอสซอสซอสนะเราจะได้ ที่เราแจกจ่ายปุ๊บนะส่งนักเรียนแล้วก็ สบายไปทำงานต่อได้
เอาตัวเอาตัว
อ่ะร้อนตัว
แต่แต่มีความรู้สึกว่าหนึ่งนาทีมันน้อยไป
อ่ะสองนาทีเอาใช้สองนาที
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือที่เรานำมาเสนอเนี่ยก็คือแผนตาลาที่กำปงอันนี้ใช่ไหมคะอัน
อันนี้ อารมณ์รวยกันอารมณ์รวยกัน
อ่ะตลาดที่กำปง
นี้คือ ที่เขาใช้กันทั้งโลกใช่ไหมคะแผนนี้เนี่ยมีอยู่
อ่าอ่า
ยี่สิบห้า ข้อ แต่ว่าวันนี้ที่เรามีที่ที่ถือมาด้วยเนี่ยก็คือการกลยุทธ์
อ่าอ่า
สิบ ปีในการยึดครองประเทศไทยด้วยนะคะ
อ๋อครับครับ
อันนี้เฉพาะยึดประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สามสิบสี่
ครับครับ
ข้อนะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จไปเกือบเกือบทุกข้อแล้วอะค่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สำคัญนะคะ
ความห่วงใยของเรานะความห่วงใยเรา
ใช่ใช่เป็นภัยร้ายแรงครับต่อความมั่นคง
แต่ผมก็เชื่อว่ากรมนต้องมีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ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 
แต่เราในฐานะประชาชนนะนะ
ครับ
ก็อยากจะมาช่วยเสริมให้กำลังใจ
ก็ก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เป็นห่วงประเทศไทยเหมือนกันนะครับเราก็เป็นห่วงประเทศไทยนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการ ทำสิ่งที่ดีงาม ศาสนาทุกศาสนาศาสนานะครับ ก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าท่านได้อ่านเอกสารแล้วท่านอาจจะเปลี่ยนความเชื่อก็ได้ค่ะ
ก็ก็อันนั้นก็คงจะเป็นประเภทบิดเบือน
ไม่ไม่ไม่บิดค่ะไม่บิดค่ะ
หลักคำสอนหรือหรืออะไรไปนะครับ
ไม่บิด
บิดด้วยแล้วมีด้วย
อ่า
ทั้งสองส่วน
แต่แต่ถ้าเกิดดีเนี่ย ผมผมคิดว่ายังไงก็ต้องอ่า
ส่วนนี้มีส่วนนี้มีส่วนเสียเสียส่วนเสียก็มี
อ่าส่วนดีดีอ่านะครับ
ส่วนเสียเนี่ยเราต้องการให้ตัดออกไปเลย
ก็ก็ก็อ่าที่
เอาเอาแบบแบบจีนเลยนะจีนก็ตัดส่วนที่เป็นอันตรายต่อ
อ่า
ที่เป็น
ชีวิตและ
ได้
อันตรายต่อคนในเผ่าพันธุ์
ทรัพย์สินเนี่ย ก็ตัดทิ้งไปเลยนะไม่จะมาสอนแบบนี้นะ
ได้ได้ได้
คือคือแล้วมันเป็นปัญหาที่เป็นรากเหง้าของอิสลามด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมเคยคุยกับคนอิสลามเนี่ยเขาบอกว่า
ได้ได้ ครับ ครับ
คือเขาจะไปแก้นะเขาอยากแก้นะแต่เขาแก้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีอยู่มาตั้งแต่ฉบับแรกเลยพันสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วแล้วเขาก็เลยไม่มีใครกล้าแก้
ดั้งเดิมที
ครับครับ
แล้วแล้วมันฝังไว้จริงๆผมก็เอามานะ
อืมอืม
นะไอ้เล่มเนี่ยก็มาที่จะมาให้ให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็อ่านเอง
นะครับ ครับ
มีหมดข้อมูลแล้วมีหมด
โอเคนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตรียมหลักฐานให้ครบนะครับสักสักสี่ชุดนะอะไรเหมือนกัน
ครับ ครับ ได้
เดี๋ยวพี่มีอะไรจะ
อ่ะจะพูดอะไรเพิ่มอีกหน่อยไหมเชิญ
ไปหน่อยไหมไปหน่อยไหม
จะทดสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค้างคา
เดี๋ยวจะนานไป
อ่ รวบรัดตัดความนะรวบรัดตัดความ
แต่ว่า
เราเข้าใจตรงกันนะว่าเรามา
คือ
ใจเดียวกัน
ครับ
ต้องการให้บ้านเมืองสงบสักที
คือ คือคือเอ่อคนไทยพุทธในพื้นที่นะฮะผมผมมีเพื่อนอยู่หลายคน
เออ
คือความรู้สึกเขาตอนเนี้ย เขาหวังจากใครไม่ได้เลย
อืม
คนไทยพุทธในพื้นที่เนี่ยเขาหวังจากใครไม่ได้เขาต้องช่วยตัวเอง
โดดเดี่ยว
ชีวิตเขาเนี่ยเอ่อเดินออกไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะถูกฆ่าถูกทำร้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
จะได้กลับบ้านหรือเปล่า
คือความปลอดภัยในชีวิตเนี่ยไม่มีแถม
ทุกวันเลย
ไม่มีสวัสดิการให้เขาด้วยนะครับเชื่อไหมฮะว่าการค้าขายของเขาก็ลำบากแต่เขาจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าถ้าถ้าเกิดคนไทยพุทธไม่อยู่พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะไม่มีคนดูแล
ดูแล
นะครับ
เนี่ยอย่างที่ประพันธ์พูดเนี่ยก็จะเข้าอยู่ในแผนเขาทำลายธุรกิจของคนไทยพุทธในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะ
ครับ
คือเขาล้อแผนทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับใช่แล้วที่น่ากลัวน่ากว่านั้นคือ กลัวว่ามันจะไม่ได้อยู่แค่สี่จังหวัดแล้วนะฮะ
สาม
เพราะว่าคือมุสลิมที่ดีๆก็อยู่แต่ มุสลิมที่รับงานมาจากมุสลิมโลกเนี่ยเขาก็ต้องการเพราะว่าในคัมภีร์อัลกุรอานมันเขียนระบุชัดว่า
อืม
ทั้งโลกเนี่ยเป็นของอิสลาม
วันล็อก
ถ้าเขาไปที่ไหนเนี่ยเจอคนที่ไม่นับถืออิสลามเนี่ย ห้ามห้ามหลบหน้าหนีนะฮะ
อืม
ห้ามหลบหน้าหนีแล้วเอ่อต้องให้ฝั่งที่ไม่นับถืออิสลามเนี่ยจำยอมถ้าไม่จำยอมสามารถฆ่าได้ตัดคอทำร้ายได้ทุกทางเพื่อให้เป็นผู้ชนะ
คือคืออย่างเงี้ยสันติของเขาไม่ใช่สันติแบบเรานะ
ครับ
สันติของเขาคือไม่มีคนอื่น
อืม
ครับ
ถูกไหมสั้นๆเออคนของเขาแบบนั้นนะคนของเขาแบบนั้น
คนดีของเขาก็คือคนที่กำจัดคนที่ต่างศรัทธาจากเขาได้อันนี้คือหมายถึงคนดีของเขานะคะ
ครับครับ
แล้วเคยเคยได้ยินไหมฮะเขาจะอ้างเสมอว่าเป็นพหุวัฒนธรรม แต่เขาไม่เคยอ้างเลยว่าเป็นพหุศาสนา
อืมอืม
ถูกไหมฮะ
แล้ว
ในโลกนี้มีก็ตั้งกี่ศาสนาแต่เขาบอกว่าพหุวัฒนธรรมอย่างเดียว
แล้วเขายึดศาสนาของเขาเป็นหลักนะคะ ยึดคัมภีร์ของเขาเป็นหลัก
เออ
แล้วคัมภีร์ของเขาสอนแบบเนี้ย
แล้ว แล้วก็โยงจากคัมภีร์จากความเชื่อของเขาเนี่ยมาออกเป็นกฎหมายไปออกพรบเพื่อตัวของเขาเอง
อืม ครับ
และเพื่อรัฐธรรมนูญเราตลอดนะ รัฐธรรมนูญนะพรบเขาทุกฉบับเนี่ยคือการสร้างความแตกแยกให้สังคมไทย
อืม
ผมสรุปแบบนี้นะฮะ
ครับครับ
ครับโอเคฮะ
โอเคเนาะเดี๋ยวผมขอสามนาทีถึงห้านาทีให้ให้พี่นะเอาเอากระดาษ เอ สี่ แล้วก็จด short note ประเด็นตึ๊กตึ๊กตึ๊กคีย์คีย์แดดคีย์แดดคีย์แดด
เอาจดไปแล้วเนี่ยจดไปแล้ว
หรือว่าจะอัดเสียงไปเลยก็ได้นะง่ายดีเนาะ
ของพี่เรียบร้อย อ่า
อัดเสียงไปเลย
ไม่ไม่ต้องเปเปอร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว short note ดีกว่าจะจะได้เป็น
โน้ต โน้ตได้รายงาน
paper อ่ะเดี๋ยวเขาจะได้รายงานให้
ระดับผู้ใหญ่
อ่านิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาช่วยกันทำงาน
ครับ
ช่วยทำการบ้าน
เรื่องของบ้าน
อ่าไหนๆมาแล้วไหนๆเสียเวลาเสียเหนื่อย
นะ
ครับ
เออเสียเวลาเหนื่อยโอเค แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรวมกันที่ท่านอยากจะไปหน้าป้ายอะไรก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยื่น
ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงสามนาทีเดี๋ยวหมดละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะไปทำเนียบต่อใช่ป่ะ
เอกสาร
ครับใช่ครับใช่ใช่
ช่วงบ่ายช่วงบ่าย
โอเค
โอ้
ครับ
ท่านครับผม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 ไม่ต้องเขียนมาเพราะผมผมทั้งเล่มทั้งคนนี้ที่ยื่นมาเนี่ย
ขอ ขอ
ยื่นผมอยู่
ขอขอภาพพี่ขอภาพตอนยื่นหน่อย
ใคร
เออ
ขอภาพตอนยื่นหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยื่นข้างนอก
ขอยื่นข้างโอเค
ของของพี่ให้เบอร์เนี่ย เบลเบลเบลครับเบลตรวจสอบเบอร์ทุกคน
ขอเบอร์โทรศัพท์
เอาออกเอา
เบอร์ยัง
ด้วยเบอร์โทรศัพท์
ออกค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ด้วยนะ
คนนี้ชื่ออะไร
ครับ
จ๋า
ขออนุญาต
ครับผม
คืออยากจะเน้นเรื่องงบฮาลาล
งบฮาลาลนะครับ
ให้ให้ยกเลิก
นี่ฮะอยู่ในนี้หมดแล้วฮะงบพลังพลานอยู่นี่หมดแล้วฮะ
และแล้วก็
โอเคโอเค
เรียนหมดเลยฮะ
เสียง
อยู่นี่หมดเลย
ห้องอันไหนมีปัญหาเรื่องเสียง
เนี่ยย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าศูนย์เลยนะฮาลาล
คือเขาผูกงบประมาณแผ่นดินไทยปีละสามแสน
อ้าวไปปิดเหรอ
ธนาคารอิสลามงบสร้างโรงเรียนกอนอสร้าง
ล้านบาทออกออกออกมีครบหมดแล้ว
อืม
มัสยิด
แล้ว
อยู่นี่หมดเลยฮะ
และองค์กรฮาลาลที่
ไป
ที่กรมการปกครองให้ยกเลิก
อยู่ในนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวเอกสารที่จะมอบจะมีกี่รายการอะไรบ้าง ครับผมผมมี
มีที่อันนี้เนาะหนึ่ง
ครับ ครับครับใช่ครับอันนี้
แล้วห้องละหมาดให้ยกเลิกห้องละหมาด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะตรงนี้
ครับครับมีมีกี่รายการอะไรบ้างประมาณนี้ก็เดี๋ยวนี้คือไปมอบกันตรงนู้น
ครับคือคือจะมีชุดใหญ่ ของเอ่อให้กับผออกรมนที่ทำครับแล้วก็อีกสี่ชุดที่เหลือก็คือ ครับได้แต่ที่เหลือของของของเอ่อไม่ได้เอามาเดี๋ยวจะเอาตามมาอีกครับ
ครับผมได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราไปไปตรงหน้าป้ายเนาะครับครับ
อันนี้ไว้
ได้ครับได้
เดี๋ยวทีมงานช่วยช่วยช่วยยก
ครับครับไปเลยไปเลยไปเลยไปมอบกัน
อาจารย์ครับน้องกบ
ช่วยกันพี่น้องช่วยกัน แล้วก็กระเป๋า เนี่ยครับ
แล้วแฟลชแฟลชได้อยู่ไหนนะครับ
อ๋อดีมีแฟลชได้ใส่ไว้ เอ่อเจ้าต่างหากไหมฮะ
อ่าเอาเอาต่างหาก
ได้ได้ได้มันมีละเอียด
พูดอะไรหน่อยพูดอะไร พูดอะไร พูดนะ
ไปตรงที่หน้าป้ายเลย
พูด
ตรงตรงหน้าถนนมีมีป้ายอยู่ไหมครับ ผมว่าหน้าป้ายตรงนี้โอเคว่ามันมีรถ